ห้าลัคนาราศีดวงรวยติดจรวด ปีเงินปีทองโอกาสเปิดกว้าง เงินทองไหลมาเทมา ดวงการงาน ดวงการเงิน ดวงโชคลาภ ดวงชะตาเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้าลัคนาราศีนี้ ถือเป็นปีทองของบางลัคนาราศีที่มีเกณฑ์การเงินพุ่งแรง งานรุ่งเรือง โอกาสใหม่ๆเปิดกว้าง เรียกได้ว่าดาวการเงินมาเต็มมูยังไงก็ปัง ถ้าอยากรู้ว่ามีราศีเราไหมนะ ตามไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ลัคนาราศีธนู ปีนี้คือเจ้าสัวหน้าใหม่ เพราะมีดาวพฤหัสหนุน ดวงการเงินเต็มที่ไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจ หรือขยับขยายงานใหม่ๆ จะได้เงินเข้ากระเป๋ารัวๆ มีเกณฑ์รับทรัพย์ก้อนใหญ่ และอาจมีโชคลาภแบบฟลุกๆอีกด้วย ลัคนาราศีพิจิกดวงการเงินแรงแบบจัดเต็ม เหมาะแก่การขยับขยายธุรกิจส่วนตัว มีคนอุปถัมภ์เกื้อหนุน อีกทั้งยังมีโอกาสได้โปรเจกต์ใหญ่ หรือขยับตำแหน่งงานพร้อมเงินเดือนเพิ่มขึ้น ลัคนาราศีสิงห์ สิงห์ปีนี้เงินพุ่งปรี๊ด เพราะมีดาวแห่งการเจรจาค้าขายช่วยส่งเสริม ใครทำงานด้านการขายการตลาดหรือออนไลน์จะรับทรัพย์จนแทบไม่ทันเก็บที่สำคัญยังมีดวงจากต่างประเทศเข้ามาด้วย ลัคนาราศีเมษ เป็นอีกหนึ่งราศีที่การเงินรุ่งสุดๆ ทำอะไรก็ได้เงิน มีเกณฑ์ได้เงินก้อนจากการลงทุนหุ้น หรือ หรือธุรกิจส่วนตัว การเงินจะหมุนแรงหมุนเร็ว ดวงปังสุดๆเลยค่ะ ลัคนาราศีกรกฎราศีนี้รวยเพราะดวงผู้ใหญ่เมตตาได้โอกาสจากคนมีอำนาจได้งานใหญ่ หรือมีคนหยิบยื่นโอกาสทางการเงินที่คาดไม่ถึง ทำให้รายได้โตขึ้นแบบก้าวกระโดด สรุปปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนกันยายนนี้ ใครอยู่ในห้าลัคนาราศีนี้เตรียมตัวเก็บทรัพย์ได้เลย การเงินดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด บางคนถึงขั้นพลิกชีวิตจากธรรมดาสู่ความมั่งคั่ง